วันนี้อยากเที่ยวอีกแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวร้านคาเฟ่ที่เป็นกระบองเพชรนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านเราเองนี่ค่ะ อยู่ซอยหนองหิน ขับรถไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วนะคะ ยังไงก็ตามมาเที่ยวกับเติ้ลนะคะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ กาแฟส้มที่นี่อร่อยมาก ชื่นใจได้กลิ่นส้ม ช็อกโกแลต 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 อืม อืม อร่อย เดี๋ยวเราชิมบราวนี่แล้ว ดื่มกาแฟแล้ว ไปหามุมถ่ายรูปกันค่ะ โอ้ ที่นี่ร่มรื่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หามุมถ่ายรูปกันค่ะ โอ้ย ตรงนู้นมีเรือด้วย มันจะเป็นอะไรแบบลงตัวสุดๆ แบบร่มรื่น ดื่มกาแฟทานเค้ก แล้วก็อยู่ใกล้บ้าน แค่พัทยาเองนะคะ พัทยา Cac-culent นะคะ ที่ซอยหนองหิน หลังจากที่เราดื่มกาแฟและทานเค้กข้างในคาเฟ่กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ค่ะ ข้างในขายต้นไม้ เราไปเจอกับพี่นกนะคะ ว่าข้างในมีต้นไม้อะไรที่น่าสนใจบ้าง สวัสดีค่ะพี่นก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยต้นไม้พี่เยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
ช่วยแนะนำหน่อยเนาะ แล้วก็อยากทราบที่มาที่ไปชื่อร้านอ่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
ก็ชื่อร้านของเราคือตามเพจอะนะคะ ก็จะชื่อพัทยาแคคคูเลนต์ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าชื่อสวนดั้งเดิมเนี่ย จะเป็นชื่อของแฟนก็คือโยกี้แพน อันนี้จะเป็นที่รู้จักของของคนเรื่องต้นไม้โดยทั่วไปอะนะคะ อ่า พัทยาแคคคูเลนต์ก็คือเกิดจากที่เราคิดว่าเราอยู่โซนพัทยา แคคคูเลนต์ก็มาจากแคคตัสอะค่ะ ก็คือโซนจำพวกแคคตัสไม้อุอันนี้
อืม
แล้วก็ succulent นี่ก็คือไม้อวบน้ำ
อืม
เอาสองคำมา
รวมกัน
รวมกันค่ะก็เลยเป็นพัทยาแคคคูเลนต์
อืม พาเติ้ล
จ้ะอันนี้ก็จะเป็นโซนไม้ใบหน่อยเพราะว่ากระแสได้เนาะ
ดูหน่อยเนาะ
ตอนนี้คนกำลังนิยม
อืม
เราก็เลยมีไม้ใบมาให้อ่าลูกค้าได้ได้เลือก ก็จะมีหลากหลายชนิดอะจ้ะ มีราคาย่อมเยาจนถึงราคาสูง แต่ว่า
อื ม
ถ้าราคาสูงจริงๆอะจะอยู่อีกฝั่งอีกโซนหนึ่งเดี๋ยว
พาไปดูเลย
เราพาไปดูเนาะจ้ะเพราะว่าอันนี้พื้นที่มีจำกัดค่ะ
จ้ะ โอ้ยแต่ก็ใหญ่มากเลยเนาะใครชอบต้นไม้เติ้ลว่าคนที่มาเที่ยวคาเฟ่เราก็ต้องซื้อต้นไม้ติดมือแน่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะมีค่ะ
ดูสิมีแบบ สวยๆเขาจะเป็นแบบปุยๆขาวๆอืม
อ่า ค่ะ ก็จะมีหลากหลายชนิดจ้ะ ทีนี้ก็จะเป็นอิรุสมุค่ะ
น่ารักน่ารัก
ค่ะ ชื่อตะมุตะมิ <laughs> อันนี้ยี่สิบจ้ะ
เออราคานี่เท่าไหร่นะคะพี่ ยี่สิบบาท
ใช่ ทีนี้อันเนี้ยเราก็จะมีสมนาคุณด้วยสำหรับลูกค้าที่เข้ามาเช็คอิน
อืม
จ้ะ เช็คอิน พัทยาแคคคูเลนต์ก็ลูกค้าสามารถเลือกได้หนึ่งโพสต์ต่อหนึ่งต้น
โอ
จ้ะโต๊ะนี้เนาะเนี่ยเลือกได้เลยค่ะ
้
แล้วแต่คนจะชอบไม้หนามหรือไม้อวบน้ำจ้ะแล้วแต่
อืมน้องๆน่ารัก
จ้ะ
เดี๋ยวน้องคนอยู่พัทยานี่แบบปกติก็จะไปแบบว่าอยากไปตลาดแบบคลองถมศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่คราวเนี้ยที่นี่เปิดทุกวัน
ใช่ ทุกวัน อ้าว ยกเว้นวันอังคารจ้ะ
ยกเว้นวันอังคารแค่นั้น
อ่าพี่พี่วันอังคารเนี่ยพี่จะไปขายจตุจักร
อ๋อคนที่อยู่กรุง
โครงการสี่
คนอยู่กรุงเทพตามพี่นกไปอีก
อ่าได้ค่ะ
เนาะ
จ้ะ แต่ว่าคือเราไปที่จตุจักรเนี่ย เราสามารถ เอ่อพื้นที่เราแคบอะเนาะคะเราไม่สามารถเอาของไปได้เยอะ
อืม
จ้ะก็ถ้ายังไงมาที่สวนเนี่ยมันจะได้ความหลากหลายมากกว่าค่ะ
ใช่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 อุ้ยดูดูนี่ดูนี่อันนี้คือต่อต่อยอดใช่ไหมพี่
จ้ะใช่ค่ะถ้าตามภาษาคนเล่นไม้เขาเรียกกราฟค่ะ
กราฟ
ใช่
อืมอันนี้คืออะไรคะ
เป็นตอสามเหลี่ยมจ้ะ
ต่อสามเหลี่ยมต่อกับ
ใช่ต่ออันนี้จะเป็นหางสิง
หางสิง
จ้ะเอาหางสิงมาต่อ
อืมน่ารัก
มันจะเร่งการเจริญเติบโตของเขาค่ะช่วงหนาวเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเริ่มออกดอกแล้วจะเป็นค่ะแมมมึมเนี่ยเดี๋ยวจะออกแมมจะออกดอกเยอะ
อ๋อ เป็นเป็นเป็นช่วงไหนคะช่วงเดือนเดือนธันวามกราเนี่ยเนาะ
เนี่ยค่ะเริ่มแล้วใช่ใช่ถ้าเป็นแมมเนี่ยค่ะเขาก็จะเริ่มทยอยแล้วอากาศได้อย่างเงี้ยจ้ะ
ค่ะเรามีต้นที่อยากแนะนำแต่อีกคืออยู่ฝั่งนู้นเนาะ
ใช่ค่ะส่วนมากจะเป็นถ้าเป็นไม้คอลเลกชันอะถ้าลูกค้ามานะคะถามถามเจ้าหน้าที่ถามพนักงานได้ว่าเออโซนไม้คอลเลกชันคือจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าอันนี้มันเขาเรียกอะไรดีรั้วรอบมันมันไม่แน่นหนานะคะ
อืมค่ะ
อันนั้นก็คือจะไว้ที่บ้านก็แต่ก็เดินข้ามถนนเฉยๆ
ได้เดี๋ยวพี่นกพาเติ้ลไปดูเนาะเดี๋ยวเราข้ามถนนไปดูกัน
ค่ะ ได้ค่ะ ข้ามถนนข้ามฝั่งเฉยๆค่ะ
ใช่ข้ามฝั่งใกล้ๆภาษา
นี่เรามีเต่าด้วยนะคะ
อุ้ยอุ้ยมาดูมาดู
อ่าซุกซุกเขาซุกค่ะ
มีน้องเต่าอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
มีน้องเต่าแปดปีจ้ะกำลังจะ
เด็กๆเด็กๆต้องชอบแน่เลย
ชอบกำลังจะหาแฟนให้อยู่อันนี้ตัวผู้
ตัวผู้อ๋อ
จ้ะ ค่ะยังยังหาแฟน
เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเลยใช่ไหมคะเป็น
ไม่ไม่ไม่ได้เล็กมากพี่ซื้อมาใหญ่แล้วค่ะ
เอาซื้อมาใหญ่แล้ว
ซื้อมาใหญ่แล้วมาอยู่กับเราได้พักหนึ่งแล้วค่ะ
ใครมาดูต้นไม้ก็แบบพาลูกมาด้วยเด็กๆชอบเต่าแต่อย่าเอามือไปแหย่นะคะ
เล่นใช่ค่ะ จะเล่นเต่าได้
<laughs>
<laughs> ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่นกพาไปดูอีกส่วนหนึ่งของต้นไม้
ได้ โอเคค่ะ
นะคะ
จ้ะ
ตอนนี้เราข้ามฟากอีกฝั่งถนนมาเนาะพี่นก
ใช่ ฝั่งถนนจ้ะ
โอ้ยตรงนี้ต้นไม้
อันนี้จะเป็นไม้เยอะมากค่ะ
เยอะๆตรงนี้เป็นต้นไม้อะไรบ้าง
เป็นไม้คอลเลกชันแล้วก็ไม้สายพันธุ์ที่หายากอะไรเงี้ยค่ะอ่าอันนี้แฟนพี่เขาจะเป็นอ่าเจ้าของสวนเลยอันอันนี้เจ้าของสวนตัวจริงนะคะ
อืม อ๋อ ได้ ได้ค่ะสวัสดีค่ะพี่โยสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวให้พี่โยและพี่นกนะแนะนำดีกว่าเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ว่าตรงไหนต้นไหนเขานิยมที่เป็นกระแสตอนนี้แล้วตรงไหนที่แบบว่าคนตามหาแล้วหายาก
อืม จ้ะ
อืม
ได้ค่ะ
มีกลุ่มของไม้คอลเลกชันไม้หายากนะฮะอย่างเงี้ยก็สนนใบละแสน
ใบละแสน
ใช่ครับใบละแสน
โอ้ต้นต้นต้นนี้เท่าไหร่ราคา
อ่าเป็น ต้นนี้แต่ต้นนี้ที่เราที่สวนเราจะประเมินเอาไว้แค่สองแสนห้า
สองแสนห้า
ครับแต่แต่ครั้งแรกที่นำเข้ามาอ่าราคาเริ่มต้นอ่ะใบละหนึ่งแสนบาท
ขอจับก่อน
ได้นะเอาขึ้นมาชมครับเอาขึ้นมาชม
ใบละแสน ได้ขึ้นมาชม
ชมได้
โอ้ยโอ้ยมีบุญได้จับได้ถือ กระถางนี้ราคา
ครับก็
สองแสนห้า
ก็อยู่ที่สองแสนห้าฮะตั้งราคาไว้ที่สองแสนห้าครับผม
นี่ดูดิได้ได้กอดสองแสนห้าแล้วนะคะ
<laughs>
อืม
ครับเป็นซิงโกเนียมฮะหรือสกุลเงินไหลโซนออกมาก็คือด้านนี้เลยฮะเป็นไม้ยอดฮิต ไม้ยอดฮิตเลย
จำนองได้จำนองได้ไปเจอกันที่ตลาด <laughs>
ครับ ได้ไหม อันนี้ก็คือแดงอินโด
แดงอินโด
กล้วยฮะเป็นกล้วยแดงอินโด แดงอินโดก็จะจำแนกราคากันที่ลวดลายของใบ
อืม
ราคาจะสูงก็ลายเยอะนะฮะ
ดูที่ลาย
ลายแม่พายุที่เขาเรียกกัน
แล้วอันนี้ราคานี้คือรวมหน่อเล็กๆลูกเขาด้วย
อืมก็เป็นโปรโมชั่นให้ฮะก็ตั้งเอาไว้ที่หกแสนห้า
หกแสนห้าแล้วก็มีลูกเล็กให้ด้วยมีหน่อแถมให้
ครับพร้อมหน่อ หน่อแถมให้ อาจจะแค่หน่อก็หน่อละสองแสน
หน่อละสองแสนแค่หน่อเดียวสองแสนเป็นหน่อไซส์ไซส์เท่าไหร่
หน่ออย่างเดียว ใช่ ไซส์ก็ประมาณสามสิบเซนแล้วฮะ
สามสิบเซนเนาะ
อย่างนี้โดยประมาณ
สูงสูงประมาณนี้เดี๋ยวอยากให้พี่โยนำไปอีก
อ่ะนี่เลยก็ได้ครับด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้เขาเรียก แซนโตโซมา
เหมือนบอลนะคะ
อ่าแซนโตโซมาก็เป็นวงวงวานเดียวกับพวกเผือก
เผือก
เผือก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 คันหัวบ้านเรานี่แหละฮะครับวนเป็นวงวานเดียวกันแต่ไอ้เจ้านี่เขา
อืมค่ะ
เขาจะมีลักษณะความด่างพิเศษก็คือเขาเรียกด่าง marble
ด่างมาเบิ้ล
อ่าตรงตัวเลยฮะ marble ลายหินอ่อน
หินอ่อนอ๋ออย่างนี้
ก็ เป็นไม้ที่ค่อนข้าง หายาก
อืมจะบอกว่าที่นี่นะคะเปิดทุกวันหยุดแค่วันอังคารพี่ไปขายที่จตุจักรพี่โยและพี่นกไปที่จตุจักร
ใช่ไปที่จตุจักรแค่วันเดียว
ใช่ แต่ว่ามาที่นี่บอกเลยคุ้มค่ะมาทานกาแฟทานเค้กแล้วก็ดูต้นไม้ซื้อต้นไม้กลับบ้านคือไม่ต้องรอแบบตลาดวันสุดหยุดสัปดาห์เนาะมาที่นี่เปิดตลอด
ก็มา ตลอด
อืมค่ะ
ก็มาที่ต้นนี้ฮะต้นนี้ก็เป็นกลุ่มของกิมโนคาลิเซียม อ่าเป็นเป็นอีกสกุลหนึ่งไม้ละไม้สกุลหนึ่ง ซึ่งซึ่งก็เป็นไม้ที่ยังยังยอดฮิต
อืม
ติดลมบนเลยฮะตอนนี้ราคาค่อนข้างสูงอันนี้ก็นี่ก็เป็นอีกสกุลหนึ่งสายพันธุ์หนึ่งอันนี้เขาเรียกแมมเมียเรีย
ก็ คล้ายๆมังกรเลยค่ะ
อ่าใช่ครับอันนี้ก็เป็นไม้เพาะเมล็ดที่กลายพันธุ์มาอีกหนึ่งต้น
อ่า
ทรงอย่างนี้เราเรียกว่าคริสตาตา
คริสตาตา
คริสตาตาก็คือไม้กลายออกมาเป็นกำแพง
ออกเป็นกำแพงเมืองจีน
อ่าใช่
ใช่ใช่ค่ะกำแพงเมืองจีน
ครับถ้าเป็นสมัยก่อนเราเลี้ยงโป๊ยเซียนจะมีสายพันธุ์อยู่ที่เราเรียกกำแพงเมืองจีน
ใช่ค่ะ
เนี่ยคือการกลายพันธุ์
เออ
คล้ายๆกันถือเป็นของแปลกแล้วก็หายากเลย ไม่ตายฮะลองลองมาดูใกล้ๆนะฮะเอ่อ
เออ
อาจจะให้ดม
มีกลิ่นด้วยค่ะ
ลองขยี้ขยี้ใบดูฮะขยี้ที่ใบ ตัว
หอม
อ่า
ตัวนี้ตัวนี้คือยังไงคะที่มีกลิ่นแบบเนี้ย
ตัวนี้ชื่อบอสวิเลีย
บอสซิเลีย
โซโคทานัม
อืม
บอสวิเลียโซโคทานัมนี่คือกลุ่มไม้ยางหอมแล้ว
เป็นไม้ยางหอม
ไม้ยางหอมเอ่อคนไทยเรียกกำยาน ตรง
อ๋อ
กลุ่มของลิ้นมังกรหรือแซนซิเวเรีย
ลิ้นมังกร
ใช่ครับ ลิ้นมังกรก็จะ เป็นกลุ่มนี้ฮะต้นนี้ละกันต้นนี้ละกัน นี่ฮะนี่คือกลุ่มของ
ลิ้นมังกร
ลิ้นมังกร
โอ้สวยสวยจะมีสี
อันนี้เป็นลิ้นมังกรด่าง ครับ แข็งปึ๊กเลย
ลักเป็น
ลักษณะทางพันธุกรรมจะจะ ค่อนข้างอันตรายหน่อย
มันจะมีแหลม
ใช่ปลายใบจะค่อนข้างแหลมแล้วแข็ง
คมด้วยอ่ะ
ใช่ฮะ แต่แต่ ครั้งหนึ่งเคยเป็นไม้ที่ ต้องเรียกว่าโอ้โห ว้าวฮะราคาต้นเนี้ยเคย ครั้งแรกในโลกอะที่ที่มีคนเจอน่ะเจออยู่ที่เมืองไทยที่เจอด่างนะ
ค่ะ
ปกติเขาจะเขียวหมดเลย
มันจะเป็นสีเขียว
อันนี้ใช่อันนี้คือตัวด่าง หน่อแค่นี้เองฮะขายไปแสนแปด
โห
นิดเดียวเองฮะโผล่มาจากดินแค่เนี้ย
เหมือนก็เพิ่งเกิดนี่เอง
ต้นแรกในโลกฮะ
ในโลก
ต้นแรกในโลกต้นแรกในโลกนี้เกิดที่เมืองไทยแล้วก็ คนเจอก็คือประธานชมรมลิ้นมังกรแห่งประเทศไทย
อ๋อเขาจะมีชมรมอีกด้วยอ่า
ใช่ครับเป็นชมรม
ค่ะ
ฮะ
เดี๋ยว สุดท้ายนี้อยากให้พี่โยและพี่นกฝากร้านและการช่องทางการติดตามเนาะว่าจะสั่งซื้อที่ไหนแล้วจะมาที่ร้านยังไงแล้วที่ร้านมีคาเฟ่แล้วก็เมนู signature คืออะไร
ครับผม ก็ ก็ทางทางร้านก็จะมีเพจชื่อเพจพัทยาแคคคูเลนต์ หรือไม่ก็ติดตามทาง Facebook ส่วนตัวก็คือธนินวัฒน์ธรรมทอง เบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า เก้า ห้า สอง ห้า หนึ่ง ครับผม
แล้วอยากให้บอกพิกัดค่ะอยู่ตรงหนองหิน
พิกัดก็อยู่ซอยหนองหิน หนึ่งทับหนึ่ง
หนึ่งทับหนึ่ง
ครับเข้าข้างโรงเรียนเมืองพัทยาเจ็ดฮะ
อืม
ตามซอยมาได้เลยฮะ
โรงเรียนเมืองก็ตรงข้ามทางรถไฟก็ตรงมาอีกได้เลยนะคะ
จ้ะจะมีป้ายบอกเป็นระยะมาค่ะ
เนาะมีป้ายบอกด้วยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
โอเคก็เงี้ยไม่มีอะไรมากที่นี่แบบมาง่ายไม่ได้ซับซ้อนอะไรและที่สำคัญมีร้านกาแฟนั่งชิลมีเค้กอร่อยอร่อยมีมุมถ่ายรูปสวยๆแล้วก็มีต้นไม้ให้เราดูใครชอบต้นไม้นะมาที่นี่ถือว่าครบวงจรเลยทั้งทานกาแฟ กินขนมอร่อยอร่อยถ่ายรูปสวยๆแล้วก็ซื้อต้นไม้กลับไปสะสมคนรักต้นไม้ก็ต้องขอแนะนำที่นี่นะคะพัทยาแคคโคเรนที่ซอยหนองหินพัทยาเราเองค่ะ ยังไงต้องขอขอบคุณพี่นกพี่โยนะคะที่ให้
ค่ะ
ครับผม
ยินดีค่ะ
ความรู้มากมายเลยค่ะวันนี้
<chuckles>
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ